ค่ะ
มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สำคัญคือ หลังๆนี่มีข่าวที่คนเนี่ยไปปลอมไลน์ Facebook เนี่ยนะครับ แล้วอ้างว่าเป็นไลน์หรือ Facebook ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะมีวัคซีนเหลือจากโควต้าตรงนั้นตรงนี้นะครับ จ่ายเงินมาเดี๋ยวได้ฉีดเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะครับ มีคนไปร้องเรียน เพราะถูกหลอกมาหลายครั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อวานทางนายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ได้เข้าพบกับทางพันตำรวจโทกรวัฒน์ปานประภากรอธิบดี DSI เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ กรณีมีผู้แอบอ้างปลอมไลน์ ID และ Facebook ในนามราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งมีพฤติกรรมแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และใช้ตราสัญลักษณ์ปลอมของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปแอบอ้างเพื่อ หลอกลวงฉ้อโกงประชาชนนะครับ ก็คืออย่างที่เราทราบกันดีเลยนะครับ พวกนี้เขาก็จะไปปลอมบัญชีไลน์และ Facebook ขึ้นมานะครับ เข้ามาตั้งกลุ่ม แล้วก็ตอบข้อสงสัย ข้อซักถามต่างๆนะครับ ในกลุ่มสาธารณะว่าการฉีดวัคซีนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครสนใจยังพอมีเหลืออยู่
คือไปแอบอ้างอ่ะคือพอไปตอบคำถามแบบนี้ทำให้คนเข้าใจว่าคนนี้คือเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลท่านนั้นที่จริงๆแล้วไม่ใช่
ใช่ พอดีเลยผมกำลังหาวัคซีนอยู่พอดีเลย
แล้วโอ๊ยไม่เป็นไรถ้างั้นมีเดี๋ยวจัดการให้เนี่ยนะคะแล้วก็หลอกให้จองวัคซีนพร้อมกับโอนเงินค่ะโดยราคาก็ยังสูงกว่าราคาที่ทางโรงพยาบาลเขามีการ ให้มีการเปิดจองด้วยเนี่ยนะคะทีนี้พฤติกรรมของมิจฉาชีพรายนี้เนี่ยยังพบด้วยว่ามีการไปหลอกขอ username กับ password ของโรงพยาบาลที่รับจัดสรรวัคซีนจากทางจุฬาภรณ์ด้วยนะคะและทำการล็อกอินเข้าไปเพิ่มชื่อผู้ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ไปหลอกคนอื่นต่อค่ะซึ่งมีโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยได้รับความเสียหายจากเรื่องนี้นะคะและเข้ามาร้องเรียนต่อราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยนะคะเขาก็เลยมีการไปแจ้งความกับทาง DSI ค่ะทางอธิบดีบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางคณะทำงานเนี่ยพิจารณาว่าจะเข้าหลักเกณฑ์ในการจะเป็นคดีพิเศษได้หรือเปล่านะคะก็จะถ้าหากว่าได้เนี่ยก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นว่าวัคซีนมันมีเหลือเพียงพอเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อ
ครับ
เลยนะคะกับคนที่เป็นมิจฉาชีพเหล่านี้
คือเข้าตามช่องทางปกตินะ
ค่ะ
คือไอ้ประเภทแบบเอาไว้เนี่ยพอดีผมมีเพื่อนทำงานอยู่ หรือมีญาติอยู่ในมูลนิธิในองค์กรนั้นองค์กรนี้นะ
อืม
แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายหน่อยนึง
อืมอืม
คือเขาก็จะมาสูตรนี้
ค่ะ
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเก๊นะพวกนี้นะ
ค่ะ
ของปลอมอย่าไปหลงเชื่อเสียเงินเปล่านะครับ
ค่ะ
มีข่าวออกมาหลายหลายกรณีแล้วเราก็อ่านให้ฟังว่าคนที่เขาหลงเชื่อเพราะช่วงนั้นอาจจะเข้าใจได้ว่าวัคซีนมันยัง
มันน้อยอยู่
กระพร่องกระแพงอยู่ยังน้อยอยู่คนก็อาจจะกังวลก็เลยไปหากันแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเพราะอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยฉีดเข็มแรกไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกือบทุกคนแล้ว
ค่ะ
นะอันนี้ก็จะตกหล่นผู้ติดเตียงผู้ด้อยโอกาสเขาก็จะมีรถไปเสริมถึงใกล้ๆบ้านเลยนะครับ
ค่ะจากวัคซีนมาชุดตรวจ ATK